ครับก็ในช่วงที่อากาศร้อนนะครับ ผู้สูงอายุหรือว่าเด็กหรือว่าแม้แต่วัยรุ่นหรือผู้แข็งแรงก็ตามครับเราก็ต้องระวังว่าจะเป็นเหตุใน ในการกระตุ้นให้โรคต่างๆหรือว่าถ้าสูงอายุมีโรคประจำตัวโรคความดันสูงนะครับบางทีถ้าเกิดอยู่อากาศร้อนๆก็มีโอกาสเป็นลมได้แล้วก็จะ มีโอกาสที่จะมีโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดสมองแตกได้นะครับก็จะวูบไปเลยนะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลารวดเร็วได้นะครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องของการที่จะค่อยๆเป็นถ้าเรื่องของสโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองก็คือจะมีเรื่องของพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงหนังตาตกนี่ก็จะมีเวลาไม่เกินสี่ชั่วโมงครึ่งต้องมาถึงโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์นะครับคำแนะนำก็คือเราก็ต้องเราก็ต้องระวังครับเนื่องจากช่วงที่อากาศร้อนก็จะร้อนมากนะครับเราก็อย่าไปอยู่กลางแดดนานๆทำงานกลางแจ้งนานๆนะครับก็จะ เป็นอันตรายได้ถ้าผู้ที่มีความดันสูงอยู่เดิมก็จะทำให้เกิดความเครียดเกิดความดันเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วนะครับมันก็จะเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองได้เสี่ยงโรคเป็นลมแดดได้ ครับ